สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาลง แปดหมื่น กับเซตหนูกลายพันธุ์นะครับผม ก็วันนี้ผมมากับเพื่อนสองคนนะครับเล่นกับผมอยู่ด้านหลังนะครับก็ ผม ไม่รู้ว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะครับขอให้เป็นได้ของแดงนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้เอากุญแจมาสักกระดอกนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วเนาะ โอเคคนดูเซฟเข้ามาผมให้เพื่อนไปนะครับไม่รู้ว่าได้ของอะไรนะครับเขาว่ามันได้ได้ของแดงนะ ส่วนอีกคนเอาฟอลของบอทไปเล่นนะครับส่วนผมไม่ได้อะไรนะครับ โอเคคนดูเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนผมอยู่โมเตลเนาะ โอเคคนดูตอนนี้เพื่อนผมได้ยินเสียงเหมือนคนเก็บของอยู่ด้านบนนะครับก็ เหมือนเสียงเดินด้วยแหละเพื่อนผมกินยาหูดีไปนะเดี๋ยวเพื่อนผมจะอ้อมทางห้องน้ำไปเดี๋ยวผมก็จะมาทางห้องนอนนะครับ โอ้ยคนดูเซตห้าซะด้วยครับผมเป็น เอ็ม พี ห้า กับฟอลนะครับผมฟอลนี่ก็น่าจะแต่งเต็มนะครับสำหรับผม โอ้โหคนดูเพื่อนผมตายหมดเลยนะครับผมไม่มีใครมาโคบผมเลยนะครับตอนนี้ โอเคนะครับคนดูเดี๋ยวผมจะรีบตัดไปตอนผมออกเลยนะครับเพราะมันจะไม่มีอะไรแล้ว โอเคคนดูเดี๋ยวก็จะออกนะครับผม ผมไม่เล่นมุกเดิมอีกแล้วนะครับ โอ้ยวันนี้อิ่มมากครับสองแสนห้าแต่ก็ไม่ผมรู้สึกว่าออกน้อยไปนะจริงๆผมเคลียร์ของแล้วเอา พวกกระโปรงกระเป๋ามันได้ในได้เยอะเลยนะ เสียดายนะผมกลัวคนนะกลัวตายเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ